มีใครเคยเล่นบาหลีสวิงบ้างคอมเมนต์หน่อย
ว้าว แค่เห็นใจก็สั่นแล้วลุง โหมันสูงนะ
ใครอยากมาเล่นบวกหนึ่งมา
+1 ค่ะ
ใครเคยมาแล้วบวกหนึ่งมาหน่อย
ตื่นเต้นมากเลย ฉันจะเป็นยังไงลุง
กรีดลั่นป่าแน่นอนดาว
พอ
นี่
ปากก็สวยนะก่อนเล่นชิงช้าเพื่อใช้ฟินเวอร์
เพราะอะไร
lip matte ค่ะ
นี่ เดี๋ยวคอยดูนะ ตอนเล่นจะเป็นยังไง
เขามีชุดเดรส
โอ
เขามีเดรสให้ด้วยลุง
้ เดี๋ยวมาดูกัน How much?
โอ้ปะ
150,000. Include dress.
เดรสฟรี
Yeah, include.
โอ้ include
เอ้ย include
อ๋อเขาจะมีชุดเดทให้ด้วยนะครับ
130.
เวลาเราเล่นเนี่ยฟรี
one
100,000ได้ไหม
100
No, 130.
<laughs>
Normally 150.
120 first time
เออ
20, 120.
120
Bang,
<laughs>
bang.
โอเค
120
เดี๋ยวมาลองดูนะดาว
120,000ค่ะ
ประมาณ 270 ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นสิเธอลองไหมล่ะลุง
This
เออ
20, bro.
อ๋อ
Yeah, saya nyimak nunggu gitu ya.
โอเค
เออ
โอ้ย
<laughs> นี่เดส
red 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 dress
<laughs>
red red
อืม <laughs> Lady first <laughs> ดาวเดี๋ยวมาลองดูชุดก่อนโอ้ดูชุดซะก่อน อันนี้เขาจะมีชุดให้ด้วยนะครับทุกคน เฮ้ย
นี่
<laughs> เดี๋ยวดูจะเป็นยังไง
เอาแต่ชุดก็จะพลุงพลังไหมเนี่ย
<laughs>
เอ้ยไม่ต้องเตรียมชุดเดรสมาค่ะที่นี่เราจ่ายค่าตั๋วเขามีเดรสให้ฟรีด้วย
เออ เดี๋ยวมารอลุ้น <laughs> เฮ้ย
สีแดง ลุงสีแดงสวยไหม
สวยสวย เออ นี่
อุ้ยเอ็กไซเอ็กไซ
<laughs>
วู้ เบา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 
เบาๆ แรงแรงเย่แรงแรง
ขอเบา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 
เย่แรงแรง
เนาะ เบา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 
แรงแรง
โอ้ ย กลัว
แรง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 
เนาะ เบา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  slow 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 slow
<laughs> ไม่กลัว
กลัว
อุ้ยดาวตื่นเต้นไหม ขอความรู้สึกหน่อย
ตื่นเต้นสิลุงลองมายืนตรงนี้สิ
ทุกคนว่าดาวจะกรี๊ดไหม ถ้าใครว่าดาวกรี๊ดบวกหนึ่งมาเลยเนี่ย
โอ้ยคนในป่าจะไม่ตื่นเสียงฉันหรอ
<laughs> เย้เย้เย้โอเค thank you นี่เขาถ่ายรูปให้ด้วย โอ้นี่นี่นี่ <laughs> ดูแลรายละเอียดยังเลนเลย เดี๋ยวเราจะมาหามุมถ่ายรูปกัน โอ้ เอฟเฟกต์ สุดยอดเลย
เบดมี ถอดเกิบก่อน
ถอดเกิบ ดาวกลัวไหม
กลัวสิลุงถามมาได้ แต่มาถึงแล้วก็ต้องลอง
เออ
โอ๊ยตื่นเต้นนะ ขอเบาๆนะ
Can I take a video here? Yeah, thank you.
โอ้
ว้าว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยลุง เดี๋ยว
เขามี safety belt อยู่
โอ้นี่
อ๋อ นี่เขามี safety belt
Sit more back. More back. Sit down.
ตื่นเต้นไหมดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Lean back, lean back, lean back.
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย แล้วดูข้างล่าง
ตื่น
โอ้โหสู่ความเวิ้งว้างไปนู่นเลยอะ
อุ้ยมัน อุ้ยอุ้ย
Sit more back.
เดี๋ยวตัวมาอีก
More, more,
เออ
more. Hey, more back, sit down.
เออ
Sit down.
Back, back.
เอ
More back, back,
อ แล้วก็นอน เลย
back, back.
แบ็ค
Sit
Back, sit down.
behind your hand. No, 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 no.
อ่า
Sim, sim up.
Simbe.
โอเคนี่เป็นวิธีจับ
Yeah.
ตื่นเต้นไหม
More, more.
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว
Ah.
Up.
กว่าจะได้รูปสวย
Ini.
Yeah.
ๆอ๋อ
Yo.
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบาๆก่อน เอ้ยอุ้ยสวย เออ
Slow, slow, slow.
Slow slow
เออ
slow โอ้ พอแล้วพอพอ
ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
โอ้ยเสียเสีย
เออ เฮ้ย เริ่มตั้งหลักได้แล้วนะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย สวยมากนี่
Slow, slow.
ดู นี่อุ้ย สวยมากดาว
Untuk insya.
นี่นะครับ
ฟินมาก
นี่พี่ก็ถ่ายรูปอุ้ยสวยมาก ว้าว so beautiful
Minum hijau.
นี่ครับดูรูปนะ ดูรูป อุ้ยสวยมาก โอ้โห นี่
Dek di dhuwur ki ya.
เอาแล้วดาวโอ้โห
สนุกมากเลย สนุกมาก
แรงแรง
ไม่แรงไม่แรง
แรงแรง พอแล้วพอแล้ว ตื่นเต้นไหม
โอ้ยวิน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 
เออ เออ
บ่เอาลงละลงเอาลงติละเอาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ เออ สวยมาก
พอแล้วพอ
เอาอีกไหม
บอบอบอ
again
Okay, stop.
ซับ
Last one.
เอ้ยโอเค last one เอาอีกเอาอีก one last one เอาอีกดาวเย้โอเค
พอ พอพอ พอพอ ไม่ พอแล้วพอแล้วมันหายใจบ่ถึงท้อง
ไม่เป็นไร
โอเค
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสนุกมาก
สนุกมาก
เดี๋ยวมาดูรูปเดี๋ยวมาดูรูป
Jam, jam. Talun, talun, talun.
อ๋อลง ดาวดาว ดาวดาว
Foto, foto, foto.
เฮ้ยดูรูปดูรูป
ว้า
โอ้
ว nice photo
ว้าวนะขอดูหน่อยโอ้
สวยมาก
ว้าวสุดยอด
คุ้มมากเลยสนุกมาก
โอ้โห โอ้ so beautiful yes
สนุกมากคุ้มมากเก่งมากว้าว
นี่นะครับ ว้าว
good photo ว้าว
Betul, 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 betul.
เอาดาวมายืนมายืนมายืนเออเขามีคนจัด prop ให้ด้วย
ตอนนี้ยังสั่นอยู่เลย
เย้ เดี๋ยวนะโอ้นี่นี่เดี๋ยวให้ดู ว้าว
One, two, let's go.
โอ้นี่นะครับ สุดยอด
สวย
Next pose, next pose.
โอเค
โอ้โหดาว โอ้โห แต่ละรูป นี่สุดยอด
ฉันว่าต้องสวย
More, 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 more.
นี่นะครับ ถ้ารูปไม่สวยพี่ก็ถ่ายเรื่อยๆเลยนะ เออ นี่
นี่นะถือ
From
ไทยแลนด์
Thailand Thailand
Oh, Thailand.
ไทยแลนด์
Same same Balinese
Bangkok.
เย้
Hey,
สวัสดีค่ะ
you know งัดงัด
อ๋อ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง
งัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด เฮ้ยเฮ้ยงัดทั้งงัดเฉยเลยเอางัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
Hi hello
From Bangkok.
สวัสดีค่ะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัด
เออ
Wow.
ไหนโอ้
Wow
สุดยอด
Very beautiful ว้าว
เฮ้ย
โอ้
ว้าว เฮ้ย
Good good
ใครอยากได้รูปแบบนี้ นี่คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อย
สวยมาก
ใครอยากได้รูปแบบนี้ มาเลยครับเนี่ยที่ร้านนี้
Name ร้าน
พอนด็อกซารี
Sari.
ซารี
Yes.
พอนด็อกซารีนี่ครับ อยู่ที่บาหลีอินโดนีเซีย
ถ่ายรูปให้ด้วยค่ะทุกคนมีชุดเดทให้ด้วย
เออดี โอ้สุดยอดเฮ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ งัดตังงัดตังงัด
งัดทั้งงัดทั้ง
น่ารักมากเลยอ่ะโอ้
Good good คุ้มแล้วค่ะ คุ้มแล้ว
เออ เป็นไงชอบไหม
ชอบมากลุงรูปสวยด้วย
ถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยตอนแรกถ้าเป็นช้าๆ มันก็แบบได้อยู่ แต่พอแรงๆ มันตื่นเต้นมันเสียวมากเพราะว่าเวลาแรงมันขึ้นตรงนู้นเลยไงลุงมันเสียวมากเลยค่ะทุกคน
เออ เออ นี่นะครับ
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ค่ะใครมาบาหลีลองมากิจกรรมที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เออ ลองมาลองมา ร้านนี้อะไรนะเขาถ่ายรูปให้ด้วยราคานี้ประมาณ 120,000 รูเปีย
เออ คิดก่อน เราต่อเขานะคะเขาจากราคา150,000เราต่อ 120,000
150,000เราต่อ 120,000
277 บาท
แล้วก็ราคานี้รวมเล่นบาหลีสวิงอันนี้
แล้วก็ชุดเดท
แล้วก็ ชุดเดท
แล้วก็ถ่ายรูปให้
ถ่ายรูป ถ่ายรูปให้แบบทั้งบนบาหลีสวิงแล้วก็ข้างล่าง
เออ
แบบขอดูรูปข้างล่างหน่อยเฮ้ย
ง่ายบอลง
สวย
ชุดเดรสถ้าไม่มีชุดมาเอาที่นี่ค่ะทุกคน
เออ <laughs> ไม่ต้องเตรียมมาเลย
ไม่ต้องเตรียมมาเลย
ก็มีให้เลยนี่อุ้ยดูรูปนี้สวยมากนี่ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาเลย
สวยเนาะ
เออ
คนสวยอะ
นี่ <laughs> เขาใช้อะไร
เพราะใช้ฟินเวอร์ lip matte ค่ะร้องกรี๊ดทั่วป่าปากก็สวยค่ะ
<laughs> นี
เอ่ อ
เออ
พือกระโปรงให้
พือกระโปรงคืออีหยังเนาะพือกระโปรง
พือออกไง
อ๋อ
คึงออก
โอเค โอเคให้ดูมุมนี้ทุกคนสวยมากนี่โอ้โหชุดเดรสเขาอลังการมาก ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อยนี่ครับ เป็นเจ้าหญิง เฮ้ย นี
หันหน้าแล้วอย่าหันหลัง
่ เฮ้ยสวยมากดูดิ โอ้โห อลังการมาก
Selamat datang
ทุกคนว่าสวยไหมถ้าใครบอกว่าสวยบวกหนึ่งมาเลยมุมนี้หนึ่งสอง
เขียวมากเลยค่ะวิวข้างหน้านี่สวยมากเลยนะคะข้างหน้าก็จะมีนาขั้นบันไดด้วยนะคะ พี่เขาถ่ายรูปสวยมากเลย
ใช่โอ้โหดูชุดอลังการมาก <laughs> นี่เดรสสีแดง
จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนแดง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 
<laughs> กังกะเฮ้ยสวยทุกคนว่าสวยไหม
สีแดง
อุ้ยถ้าใครว่าสวยบวกหนึ่งมาเลยครับ เฮ้ยสวยมากมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้หนึ่งสอง หนึ่งสอง
สวยไหมลุง
เออสวยมากมีใครเคยมาบ้างแล้วครับเดี๋ยวช่วยคอมเมนต์หน่อยหรือว่าใครอยากมาบวกหนึ่งมาเลยนะเนี่ยสวยมากเลยลองแท็กแฟนดูนะครับ สุดยอด
แท็กแฟนมาเลย
เออให้แฟนจ่าย
ไม่แฟนจ้ะ
<laughs> แท็กเลยแท็กเลยบอกให้แฟนจ่ายเฮ้ยสวยหนึ่ง สองนี่มองกล้องนี่ เกิดมากวันนี้
เฮ้ยได้ถ่ายรูปหลายมุมนะคะทุกคนเดี๋ยวคุ้มมากเลยนะคะ
ชุดแดง ชุดแดงแรงฤทธิ์มาก
ชุดแดงถ่ายรูปสวยนะคะทุกคนใครมาก็แนะนำเป็นสีแดงนะคะมันจะได้ตัดกับเขียวนะคะ
เด่นมาก
Not swing, okay? Just photo.
อ๋อ
โอเค
โอเคโอเค
not swing
Not swing.
<laughs> นี่นะครับงัดตังงัดตังงัดตังงัด
งัดทั้งงัด
Teng,
งัดทั้งงัดทั้งงัด
Ngat, ngat.
เฮ้ยสวย หนึ่งสอง นี่ ดาว นี่มุมนี้ก็สวยนะ
อยากหันหลังบ้าง
อ่ะลองดูลองดู นี่ครับมันต้องมีแผนกจัด prop ด้านหลังให้ โอ้เฮ้ยตรงนี้ก็สวยแล้วก็มองทางนี้ เออหนึ่งสอง
ที่นี่ถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ
เออนี่ครับอันนี้ให้เขาถ่ายรูปให้ ว้าว เฮ้ยตรงนี้ก็สวย นี่เห็นไหมทุกคน นี่นี่ โอ้โหนี่ครับ เบื้องหน้า เบื้องหลังอยู่ตรงนี้เองสวยมากว้าวนี่ครับ
I love Bali.
เย้
I love Bali.
<laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่เห็นไหม
Hey, beautiful.
Yeah, thank you.
<laughs> น่ารักมากเลย เออ นี่ครับพี่เขาแนะนำดีมากเลย นี่ What's your name?
Komang.
Komang. Yeah, my name Rung. Rung.
Rung, rung.
<laughs> Yeah, Komang Komang good. Yeah. นี่ นี่ครับโอ้โห เฮ้ยเขาถ่ายเก่งมากเลยอ่ะเขาจะรู้วิธีแบบปรับแสงรู้วิธีแบบหามุมนะครับ ใครมานะแนะนำคนในพื้นที่อย่างเงี้ยถ่ายรูปให้สวยมาก โอ้โห
ต้องสวยแน่นอน
เอ้ว้าว
ว้าว
<laughs>
beautiful
What's your name? ฮะ เดวา My name รุ่ง You good a photographer นี่ครับ recommend
Thank you เดวา thank you
เดวา thank you
พี่ลุงเอาเงินให้เขาหน่อยเขาถ่าย
เรียกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้
โอ้ยสวยมาก
ไหน ว้าว
ฉันไม่อยากจะโชว์ว่าฉันได้รูปเยอะมาก
เอ อ นี่นะครับ นี่เดว่า photographer เออ
โอ้ยสวยมาก
<laughs> นี่
สวยมากค่ะทุกคน
นี่
สวยไหม ถ้าสวยบวก1 มาค่ะ
สุดยอด
ชุดเราไม่ได้เอามาเองนะคะเนี่ย
นี่เขามีให้หมดเลยถ้าใครมาแบบแล้วไม่มีชุดใส่ไม่ต้องกลัวนะ
เขามีให้
ที่นี่มีให้
โอ้เขาถ่ายสวยมากเลยลูก
ชอบไหม
ชอบ
ให้กี่คะแนน
10
10 เลย
ให้11เลยเต็ม10
<laughs> ได้รูปสวยๆเยอะเลย เดี๋ยวรอดูนะ
เต็ม100ก็ให้ 102 103เลย
ทุกคนรอดูนะเดี๋ยวเราจะลงรูปให้ดู สวยแน่นอนเออ
สวยมาก สวยจริง
ไอ
สวยจริง
้
สวยกว่าคนอีกนะ
<laughs> นี่ เอาลงอย่างไหนล่ะมานี่
เอาลงจากไหนมันคือแค่
<laughs> สุดยอดมาก ได้รูปแล้ว
เออชอบมากเลยค่ะทุกคนใครมาบาหลีนะต้องมาที่นี่เลยโอ้บอกเลยได้รูปสวยๆเยอะมาก
เออ นี่นะครับ
แล้วก็พี่เขาน่ารักมากเลยร้านนี้ดูแลดีมากช่วยถ่ายรูปแบบโอ้โหจัดเต็มมาก
<laughs> ใช่ครับ เออ <laughs> ได้ครบเลยนะ จ่ายครั้งเดียวได้ทั้งถ่ายรูปได้ทั้งเล่นนี่ครับนี่บาหลีสวิงเป็นอย่างนี้นะครับ
เออ
เนี่ยเขาจะผูกใส่ต้นมะพร้าวเนี่ยครับผูกใส่ต้นมะพร้าวสองข้างเนี่ยแล้วก็ลอยลงไปตรงนู้น ข้างล่างนี่เป็นร่องเขานะเป็นเหวแล้ว
Yes I'm finished
ตรงนู้นที่เราเห็นนะครับ คือนาขั้นบันได
Yes สนุกมาก
<laughs> เออสวยมาก
สนุกมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you ขอบคุณค่ะ
Thank you ขอบคุณครับ
Terima kasih
Terima kasih Thank you บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง
<laughs> มา
ไป
Thank you
รุ่งรุ่งรุ่ง
Terima kasih บ๊ายบายเดี๋ยวครับน่ารักมาก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ นี่เห็นไหมสวยมากเดี๋ยวเข้าตรงนี้เลย ว้าว ไปดูมุมถ่ายรูปนะครับ นี่ไงที่มาของชิงช้าบาหลี
นี่
เฮ้ยสวย
ถ่ายรูปก่อน นั่งตรงนี้เหรอ
อ่ะนะหนึ่งสอง Yeah okay I will take a photo
ร้านนี้นะทุกคนแนะนำเลย
พี่ๆเขาน่ารักมาก
เออ